สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับเกตกวงเส็งนะคะ ออกง่ายได้ชัวร์ค่ะ และในคลิปวิดีโอนี้ค่ะพี่ๆค่ะใครที่กำลังมองหารถเก๋งไปใช้งานและอยากได้ส่วนลดโปรโมชั่นเยอะๆต้องคันนี้เลยสำหรับในวันนี้คลิปนี้นะคะ เกตอยู่กับเจ้าตัว NISSAN Sylphy เป็นตัว 1.6 รุ่นตัว E มาในรุ่นของตัวปี 12.13 คันนี้ได้เป็นตัวรถบ้านมือเดียวส่วนลดเยอะมากๆอยู่ที่ 30,000 กว่าบาทกันเลยค่ะ และวันนี้คลิปนี้นะคะ จากราคาหน้าป้าย 219 วันนี้ไม่ต้องเอาไปวันนี้คลิปวิดีโอนี้เหลือพิเศษเพียงแค่ 188,000 บาทเท่านั้นค่ะ ซื้อสดวันนี้ไม่มีบวก VAT เพิ่ม 7%จัดไฟแนนซ์ลูกค้าขาค่างวดค่าตัวเพียงแค่ 4,000 กว่าบาทเท่านั้นนะตลอดอายุสัญญา ลูกค้าเดี๋ยวเรามาชมพร้อมกันเลยดีกว่าสำหรับตัวเครื่องยนต์แล้วก็ body ตัวรถนะคะ ตัวรถเนี่ยจะได้เป็นตัว body นะคะ สีเทาเดิมจากโรงงาน กระจังด้านหน้านะคะ ไฟด้านหน้าสวยๆ ใสๆกันแบบนี้ค่ะสำหรับตัวเครื่องยนต์นะคะ ได้เป็นตัวเครื่องยนต์เดิมจากโรงงานคัสซีตรงเลขถังตรงนะคะ โอนได้จัดไฟแนนซ์ได้ 100%เป็นที่แน่นอนค่ะคุณพี่ขาภาษีพรบอัปเดตเป็นตัว 2568 แล้วเรียบร้อยนะคะ เครื่องยนต์ไม่มีคราบไหลเยิ้มของตัวของเหลวนะคะ เครื่องยนต์จะได้เป็นตัวเครื่องยนต์ขนาด 1.6 ลิตร ใช้เชื้อเพลิงเป็นตัวเบนซินล้วนๆ ไม่เคยติดตั้งแก๊สค่ะ ลูกค้าขาคัสซีตรงเลขถังตรงอย่างที่เกดแจ้งเลยนะฝากระโปรงเป็นฝากระโปรงเดิมนะคะ จากโรงงานฝากระโปรงเนี่ยพวกสติกเกอร์เหรียญบาทสติกเกอร์มอกทุกอย่างอยู่ครบเดิมจากโรงงานค่ะ ในส่วนของตัวด้านข้างของตัวรถยนต์นะคะ ไม่มีรอยบุบรอยกระแทกรอยเฉี่ยวรอยชนใดๆค่ะร่องรอยการใช้งานน้อยมากๆเลย และคันนี้มาพร้อมกับตัวล้อแม็กเดิมจากโรงงานรุ่นนี้ได้เป็นตัวรุ่นดิสเบรกนะคะ4ล้อ มาพร้อมกับตัวซีรีส์ยางที่เป็นซีรีส์ยางนะคะ 205/55R16 ค่ะแม็ก4วง4เส้นไม่คดไม่ดุ้งภายในกว้างมากๆเลย ภายในคนนี้ค่ะ คุณพี่ขาคันนี้จะได้เป็นตัวภายในเบาะหนังโทนสีเบจทุกแถวตอนร่องรอยการใช้งานน้อยนะคะ พวกซีลซอกน็อตด้านข้างประตูต่างๆคันนี้ก็ไม่มีการไขใดๆเช่นเดียวกันไล่ขึ้นไปด้านบนค่ะยางขอบประตูรอยเม็ดอาร์ทุกอย่างชัดเจนเดิมจากโรงงานน็อตด้านข้างประตูต่างๆคันนี้ไม่มีการไขใดๆค่ะคันนี้ไม่มีการเกิดอุบัติเหตุแน่นอนนะคะ 100% ในส่วนของตัวภายในค่ะคันนี้จะมาพร้อมกับตัวถุงลมนิรภัยคู่หน้ามีแอร์แบ็กให้แล้วเรียบร้อยนะคะระบบ safety ดีมากเครื่องเล่นได้เป็นตัวเครื่องเล่นบล็อกเดิมจากโรงงานสามารถเล่น AM FM MP3 ค่ะมีจอแสดงผลในตำแหน่งนี้ แอร์ดีไซน์วงกลมใช้มือหมุนนะใช้งานง่ายมากพวกเกจต่างๆนะไม่มีชำรุดใดๆค่ะคันนี้มาพร้อมกับตัวเกียร์ระบบออโต้พวงมาลัยแบบ multifunction ใช้ในการควบคุมเครื่องเล่นได้สำหรับคันนี้นะคะมาเพียงแค่ 187,000 นะคะ340 กิโลเมตรเท่านั้นลูกค้าขาและจากราคาหน้าป้ายนะ NISSAN Sylphy ใครอยากได้ส่วนลดเยอะๆต้องคันนี้เลยจากราคาหน้าป้าย 219,000 บาทค่ะคลิปวิดีโอนี้เหลือพิเศษเพียงแค่ 188,000 บาทเท่านั้นค่ะเอกสารชัดเจนเครดิตดีนะคะฟรีดาวน์ไปได้เลยนะกรณีฟรีดาวน์ผ่อนเพียงแค่ 4,000 ต้นๆเท่านั้นตลอดอายุสัญญาคันนี้ได้เป็นตัว 1.6 รุ่นตัว E ปี 12.13 รถบ้านมือเดียวแล้วที่สำคัญเข้าศูนย์ทุกระยะด้วยค่ะป่าเราไปชมด้านหลังของตัวรถกันบ้างในส่วนของตัวห้องเก็บสัมภาระ NISSAN Sylphy ลูกค้าเก็บบอกเลยใครที่กำลังมองหารถเก๋งนะที่เอาไปใช้ในครอบครัวลองดูรุ่นโฉมนี้กันได้ค่ะเพราะว่าเป็นตัวเครื่องยนต์กำลังดีไม่เล็กไปไม่ใหญ่ไปห้องเก็บสัมภาระกว้างๆกันแบบนี้ค่ะมาพร้อมกับตัวถาดรองท้ายนะคะให้ตรงรุ่นค่ะรอยเม็ดอาร์คด้านท้ายต่างๆค่ะคุณพี่ขา สวยๆแบบนี้เลยนะ ฝาท้ายก็ไม่มีการเกิดอุบัติเหตุเช่นเดียวกัน ไฟท้ายต่างๆ ไม่มีชำรุดใดๆนะคะพี่ๆขาสีเสมอสวยแบบรอบคัน เดี๋ยวแกให้ดูฝั่งขวามือกันบ้าง ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งของคนขับนะคะ พวกสติกเกอร์บอกลมยางทุกอย่างอยู่ครบเดิมจากโรงงานทั้งหมดค่ะ และขึ้นไปด้านบนนะคะยางขอบประตูรอยเม็ดอาร์ทุกอย่างชัดเจนเดิมจากโรงงานค่ะซีลซอกน็อตด้านข้างประตูต่างๆคันนี้ไม่มีการขัดใดๆไม่มีการเกิดอุบัติเหตุแน่นอน 100%คันนี้มาพร้อมกับตัวระบบไฟฟ้าแบบรอบคันนะคะ กระจกปรับไฟฟ้าหมดเลยค่ะ4บานประตูฝั่งคนขับเป็นแบบออโต้กระจกมองข้างนะคะ สามารถปรับมุมมองแบบไฟฟ้าได้ค่ะคุณพี่ขาและมีตัวพับเก็บไฟฟ้าให้ด้วยเช่นเดียวกัน แล้ววันนี้คลิปนี้นะคะ พี่ๆท่านใดที่ต้องการ NISSAN Sylphy ส่วนลด 30,000 กว่าบาทเอาคันนี้ไปได้เลย ราคาถูกราคาดีมากๆค่ะ จากราคาหน้าป้าย219 คลิปวิดีโอนี้เหลือพิเศษเพียงแค่ 188,000 บาทเท่านั้นค่ะ เอกสารชัดเจนเครดิตดีนะคะ ฟรีดาวน์ได้ไม่ต้องใช้เงินออกรถ สนใจนะคะ สามารถสอบถามรายละเอียดเก็บที่หน้าโปรไฟล์ได้ และพี่ๆท่านใดสนใจนะคะ สายตรงมาหาเก็บได้โปรโมชั่นนี้เช่นเดียวกัน ที่ 0635064777 นะคะ และสำหรับวันนี้คลิปวิดีโอนี้นะคะ เกดขอตัวลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ